สดีครับมาพบกันนะครับกับการทำนายในช่วงเวลาของวันที่ 2 มิถุนาจนถึงประมาณ 15 มิถุนายนนะครับนางแบบของเรานะครับเออเฟือหนังหน้านะครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าในช่วงของ 5 มิถุนาใช่ไม่ใช่5 มิถุนาตกใจนางแบบตกใจนางแบบนะครับ 2 มิถุนาจนถึงประมาณ 15 มิถุนายนนะครับอย่างที่บอกนะครับผมก็คือช่วงสุดท้ายแล้วก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมถุนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดไพ่ไปเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ดึงแสงนิดนึงนะครับก็ไพ่ชุดนี้ก็จะใช้ไพ่ชุดของ Marvel นะครับ Magic of the Marvel เป็น Oracle นะครับที่เราได้ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆไปสนุกสนานนะครับผมเรามาดูกันครับว่าในภาคของการทำนายแบบในเรื่องของการใช้ดวงดาวนะครับเราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 ดาวที่จะย้ายนะครับมันก็คือดาวศุกร์กับดาวพุธที่ย้ายนะครับย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมดาวศุกร์เขาก็ย้ายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ30 พฤษภาพอมาวันที่ 2 มิถุนายนนะครับดาวพุธก็ย้ายต่อเข้ามานะครับดาวศุกร์เองเนี่ยย้ายเข้ามาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนราศีกรกฎนะครับโชคจากการเงินความรัก การงานด้านศิลปะอะไรแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้สวยงามขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนได้ไหมได้เพราะดาวศุกร์ก็เป็นการวางแผนเหมือนกันเนาะดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องของการเงินและความรักถูกไหมครับมาเป็นราชาโชคด้วยนะครับแล้วดาวพุธเองก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ยการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะครับผมดาวพุธเองย้ายเข้ามาเป็นดาวพุธเสริฐเนาะอยู่เพียงแค่2จนถึงประมาณ18มิถุนายนนะครับก็จะเห็นว่ามันอยู่แค่16วันเท่านั้นนะครับเป็นพุธเสริฐก็คือแปลว่ามันรวดเร็ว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 พูดเร็วอะไรประมาณนี้การเจรจาค้าขายเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า2ดาวที่ย้ายเข้ามาเนี่ย โดยรวมแล้วถือว่าไม่มีตำแหน่งที่เสียนะ ไม่มีตำแหน่งที่เสียเพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะดีเนาะ6มาอยู่กับ3เป็นคู่มิตรถูกไหมครับ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนาะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแปลว่าถ้าศุกร์ปากหวานเข้ามาอังคารก็ต้องทำให้ เข้าใจคำนี้ไหมครับคู่มิตรศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาถ้าศุกร์มาปากหวานกับเราอังคารก็โอ้โหต้องทำให้แน่นอนแต่อังคารดวงนี้เป็นอังคารนิดอยู่นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าศัตรูหนีที่จาก บริวารหนีที่จากกลับมาเป็นศัตรูหรือไม่กล้าไม่ขยันทีนี้ศุกร์ปากหวานอังคารกูไม่ทำ นะประมาณนี้โอเคป่ะ ใช่ป่ะถ้ามันเป็นคู่มิตรปกติเนาะอังคารกับศุกร์ตำแหน่งดีศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาศุกร์ปากหวานอังคารเป็นนิดกูไม่ทำ เนาะปากหวานแค่ไหนกูไม่ทำ เนาะประมาณนั้นไม่กล้าไม่ขยันนะครับเพราะนั้นมันก็จะไปถ่วงกันเรื่องตรงนี้ไปนะครับคู่มิตรส่งมาฉันไม่ทำฉันไม่กล้าฉันไม่ขยันเนาะฉันกลัวทำไปแล้วกลับมาเป็นศัตรูกับฉันฉันก็ไม่เอาประมาณนั้นดาวพุธย้ายมาอยู่กับ1กับ0เนาะ1คืออะไรเอ่ยดาวอาทิตย์อยู่เป็นการงานเรื่องของ การงานเรื่องของความรับผิดชอบเนาะดาวพุธย้ายเข้ามาด้วยเอาทั้งคู่ไม่มีตำแหน่งเลยเนาะแต่ก็ถือว่าย้ายมาดีนะครับ1กับ4ก็มารวมกันเป็นการทำสัญญาข้อตกลงนะ1กับ4การทำสัญญาข้อตกลงมีทั้ง1มีทั้ง4ก็แปลว่ามีทั้งการงานมีทั้งการค้าขายเกิดขึ้นเนาะแล้วมนุษย์ยูล่ะ มนุษย์ยูเขาบอกว่าเขาเป็น ดาวแบบตั้งรับอะ ดาวแบบว่าผันแปรหรือว่าดาวที่แบบไม่รู้ว่าคืออะไร7ปีมาอยู่ตรงนี้7ปีมาอยู่ตรงนี้มนุษย์ยูอาจจะเป็น passion มนุษย์ยูอาจแปลว่าศูนย์ มนุษย์ยูอาจจะแปลว่าโลกร้ายมนุษย์ยูอาจจะแปลว่ายิ่งใหญ่ เนาะเพราะนั้นมันก็สามารถที่จะทำให้1 4การทำสัญญาข้อตกลงมาเจอมนุษย์ยูเป็นการทำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นได้ไหมได้เป็นการทำสัญญากับนอกระบบ เมืองนอกได้ไหมได้เนาะเป็นการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าเราจะแปลไม่ดีล่ะมนุษย์ยูอาจจะมาทำลาย1กับ4แปลว่าไม่ทำสัญญา40แปลว่า อะไรนะ ปากแข็งขวานผัดซากเนาะพูดตรงๆประมาณนี้เนาะ10แปลว่างานเบื้องหลัง หรือเป็น backstage ประมาณนี้ได้ไหมปิดทองหลังพระนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายที่ดาวเข้ามาอยู่ด้วยกัน นะครับตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมาอยู่กับลัคนาพฤษภ ลัคนาแรกเลยของเรานะครับลัคนาพฤษภของเราเราก็จะบอกว่าพฤษภเนี่ยมันได้ดาว1 4มา การงานมารอแล้ว การเจรจาเข้ามาแล้วเพราะนั้นเป็นการทำสัญญาข้อตกลงถือว่าพฤษภน่าจะโอเค เนาะน่าจะโอเคในเรื่องของการงานในเรื่องของการเจรจาค้าขายแล้วมีสุขเป็นราชาโชคในสัจชะอีก เนาะถือว่าดีอะ ถือว่าการย้ายนะไม่รวมพวกนี้นะไม่รวม58ที่อยู่อย่างในวินาศอยู่นะอย่าเพิ่งไปรวมพวกหลักกฎหมายเนาะ เรื่องผู้ใหญ่ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องสุขภาพอย่าไปรวมนะเอาแค่เอา6กับ4ย้ายก่อน6กับ4ย้ายเข้ามาแสดงว่าช่วงนี้เนี่ย แปลว่าการงานก็มีนะ การเจรจาค้าขายก็มีนะ เครื่องมือสื่อสารที่มันเสียมันก็เข้ามาดีละใช่ป่ะ6ยังมีคนมาหลงรักมีคนมาชอบได้เงินจากคนรอบข้างได้ความไว้วางใจจากคนรอบข้าง นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการย้ายของ2ดาวเข้ามาเนี่ยดีมากเลยนะครับ4กับ6เนาะพอไปดูไพ่ if you think I am cold now just wait นะครับผม Emma Frost เนี่ยคือราชินีน้ำแข็งตัวจะแบบว่า แบบกลายเป็นเกาะที่เป็นเพชรเป็นทองเป็นแบบว่าแข็งแกร่งเหมือนเพชรดีกว่า ทองยังไม่แข็งเพราะทองมันลง เนาะ เป็นเพชรนะเอมมาฟอร์สเนี่ยคือจะเป็นพวกของ หมออะไรนะพวกมนุษย์กลายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่าแปลงจนตัวนี้เป็นร่างเกราะเพชรไม่สามารถที่ใครจะมา ทิ่มแทงได้เนาะเพราะฉะนั้น if you think I'm cold now เนาะ just wait นะครับผมแปลว่าไอ้สิ่งที่คุณเห็นนะว่าฉันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่นะ มันอาจจะต้องรอเวลาเนาะมันอาจต้องรอเวลาเพราะคุณคิดว่าฉันเป็นคนที่แบบโอ้โหเป็นเพชรเป็นอะไรที่มั่นคงแข็งแรงแต่บางทีเนี่ยในใจฉันอะมันอาจจะแบบว่าอ่อนแรงก็ได้เนาะประมาณนั้นนะครับก็ลัคนาพฤษภนะถือว่าในเรื่องของรูปดาวดาวนั้นดีนะครับอ่ะไปต่อกันที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาเมถุน Scarlet Witch มาแล้ว <laughs> Scarlet Witch มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเมถุนมันไม่ดีอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงนี้เองดาวอาทิตย์เนาะตกอยู่ในเรือนของวินาศใช่ไหมมันก็ไปวินาศเรื่องของการงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีการติดต่อจากแดนไกลเนาะพอพุธย้ายเข้ามาวินาศด้วยอีกโอ้โหการทำสัญญาของฉันวินาศเลยมนุษย์ยูอาจจะมาขยายให้เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่า ความล้มเหลวในการทำสัญญา ความล้มเหลวในเรื่องของการงานการตกงานในเรื่องของการค้าขายไม่ดีได้ไหมได้เพราะว่ามนุษย์ยูจะมาขยายเวลาดาวดีเนี่ย เวลาดาวดีเนี่ยดาวบางดวงก็ชอบไปขยายเขาเวลาเสียเนี่ยก็เหมือนกับคนทั่วๆไปแหละเนาะ เวลาเสียทำดี10 ครั้งทำชั่วครั้งเดียว เอาแม่งเลย เหมือนกันเนาะรูปแบบของดวงดาวก็เหมือนกันอย่าเล่นทีเผลอก็แล้วกันเพราะ1 4ตกอยู่วินาศมนุษย์ยูก็ซ้ำทันทีนะครับซ้ำทันทีเลยไปตกมรณะไปตกสุภะแล้วว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้สมหวังประมาณนั้นนะหรือถ้าเราแปลความดีอาวินาศแปลว่าแดนไกลก็มีการทำสัญญาจากแดนไกลก็ได้ซึ่งจะมีสักกี่คนนะจะมีสักกี่คนเพราะฉะนั้นไม่น่าดีแต่ดาว6ตกอยู่ในเรือนของกดุมภะเป็นราชาโชคถือว่าดีนะครับถือว่าดีถือว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ขยันแต่ก็ยังมีเงินเข้ามาเนาะการงานอาจจะไม่ดีแต่ก็มีเงินเข้ามา ทายอย่างนี้งงไหมไม่งงหรอกเนาะบางทีทำงานไปทั้งเดือนเงินเดือนเพิ่งออกไง ประมาณเนี้ยเนาะทำงานไปคอมมิชชั่นเพิ่งออก เนาะแต่งานช่วงนี้ไม่ดีเลยประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับ Scarlet Witch บอก Explore Beyond the Veil นะครับผมเขาบอกว่า Scarlet Witch จริงๆเนี่ย เขาเดินอยู่สองทางนะทางไสยศาสตร์กับทางของความเป็นจริงใช่ป่ะนางก็แบบว่าไปศึกษาเวทมนต์ของนางใช่ไหมตำรา Black Hole อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเนาะ explore beyond the world ก็คือให้นั่งสมาธิให้แบบว่า ให้เหมือนกับว่า ทำสมาธิอ่ะแล้วเราค่อยๆคิดว่าเอ้ยชีวิตจะไปทางไหนดีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ระเบิดแม่งเลยอ่ะ Scarlet Witch ประมาณนั้นนะครับอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกรกฎ เนาะกรกฎสุริ สุริออกมาแล้วครับ If something broken make it better นะ จุลีมี6ย้ายเข้าทับลัคนาโอ้สวยและรวยมาก เนาะงั้นคนกรกฎช่วงนี้สวยและรวยมากแต่ขี้เกียจมาก เพราะอังคารยังเป็นปะอยู่ไอ้เป็นนิดอยู่เนาะขี้เกียจมากแต่สวยและรวยมากเงินเข้า เงินเข้าเนาะความรักมาเนาะ140ตกลาภะโอ้ยงานใหญ่งานต่างประเทศงานติดต่องานความตายอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะถือว่าการงานดีการเจรจาค้าขายดีมีลาภใหญ่เข้ามาเนาะลาภจากความตายได้ไหมมันก็จะอยู่เข้ามรณะละอย่างเงี้ยนะครับได้เนาะแต่สำคัญที่สุดคือสวยและรวยมาก มีโชคลาภด้วยนะคนลัคนากรกฎซื้อหลีเองบอกว่า is something broken make the better เนาะมีอะไรที่ซื้อหลีทำไม่ได้น้องของฟาบาทใช่ไหมน้องของฟาบาทเนี่ยคือเขาประดิษฐ์คิดค้นทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งของหรืออะไรที่มันแตกหักเนาะไม่ว่ามันจะพังเขาคิดประดิษฐ์ได้นั่นหมายความว่าคนลัคนากรกฎเองคุณต้องใช้เกตที่อยู่ในกระดุมพระเนี่ยในการคิดแสวงหาหนทางบางทีแบบ เฮ้ยชีวิตมันไม่ได้ดีแบบ ไอ้ที่เขากล่าวมาเลยอะเจ็ดตกมรณะเนี่ยตัวเดียวเลยใช่ป่ะแต่ฉันต้องใช้ เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ของฉันนะในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้ได้นะครับไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาสิงห์นะครับลัคนาสิงห์เขาบอกว่า Howard the Duck นะครับผมเพราะสิงห์เองเนี่ยอ่ะดาวศุกร์ตกวินาศละโอ้โหความรักและการเงินแย่ละช่วงนี้เนาะอังคารมาแบบว่าโอ้มาเป็นศัตรูอีกนะครับมาเป็นศัตรูเกี่ยวกับพวกบริวารหนีที่จากก็มาเป็นศัตรูเนาะทั้งคู่มิตรพาไปวินาศเพราะฉะนั้นถ้ามีใครชวนไปลงทุนทำอะไรเนาะก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับเพราะมันเป็นคู่มิตรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปตกวินาศทั้งคู่แต่ในเรื่องของกรรมะการงานโอเคฉันยังมีงานทำอยู่เนาะฉันยังมีงานทำอยู่ฉันยังมีการเจรจาค้าขายอยู่เนาะฉันยังมีการทำสัญญาข้อตกลงมันจะอยู่อาจจะมาขยายให้กลายเป็นฉันทำสัญญาข้อตกลงกับแดนไกลหรืองานที่ยิ่งใหญ่ หรือฉันทำงานเบื้องหลังหรือฉันเอาแต่ทำงานฉันไม่ค่อยพูดมากอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นงานประจำงานค้าขายที่คุณทำอยู่แล้วถือว่าดีอยู่แล้วเพราะเดือนหน้ามันจะตกอยู่ในเรือนลาภะแต่3อาจจะเป็นเรื่องของงานอดิเรก การลงทุนดาวศุกร์เนาะเพราะฉะนั้นไม่ตกอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นใครมาชวนลงทุนทำนู่นทำนี่บางทีต้องชะลอไว้ก่อน นะประมาณนั้น Howard the Duck คืออะไร You are not from around here aren't you เนาะคือเขาบอกว่าไอ้เป็ดตัวเนี้ยมัน ไม่ได้เป็นคนแถวนี้มันไม่เป็นคนแถวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นคนแถวนี้คุณก็ต้องเปิดใจกับการเดินทางครั้งใหม่ของคุณ ประมาณนั้นเนาะแต่การเปิดใจของคุณก็ต้องระวัง3 6วินาศด้วยนะครับประมาณนี้นะเข้าใจใช่ไหมครับว่าการเดินทางคุณเข้ามาในที่นี้อาจจะเป็นดินแดนใหม่ของคุณเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบว่า นั่นแหละ Knowhere Knowhere เขาอยู่ที่ Knowhere Knowhere ก็คือหัวของ Celestial ที่ตายไปแล้วตัวหนึ่งเนาะใครไปดู Guardian of the Angel ไม่ใช่ Guardian of the Angel มันชื่อเพจคืออ่ะ Guardian of the Galaxy 3 เนาะที่มันเป็นยานใหญ่สุดเลยเหมือนนะยานโนอานั่นน่ะที่แบบว่าขนคนขนสัตว์ขึ้นไปจนสุดท้ายตอนสุดท้าย ใครยังไม่ได้ไปดูโอ้โหดูเสร็จไปดูFast 10ต่อนะ แล้วเดี๋ยวนี้มาใหม่แล้ว Transformer นะ แล้วแฟชอีก เนาะแล้ว Spider World Web อีกนะ Spider-Man World Multiverse เนาะโอ้โหเพจหนังชัดๆนะเพราะนั้นก็เลยบอกว่าไอ้ตัว Knowhere เนี่ยนะมันคือหัวของ Celestial เพราะนั้นก็คือเขาก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเออคุณต้องศึกษา คุณต้องศึกษาในการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้มันนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะคนลัคนาต่อไปคือลัคนากันนะลัคนากันบอกกัปตันมาเวลมา Save the day นะ Save the day ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับคนลัคนาราศีกันย์หรือลัคนากันย์ดาวมันตกอะไรเอ่ยตกลาภะละโอ้โหงานความรักก็มาละการเงินก็มาเนาะแต่ระวังอีกตัวอังคารเป็นนิดละกันเนาะประมาณนี้ละกันเนาะก็อาจจะแบบว่ายัง อาจจะแบบมีติดลบอยู่ครึ่งหนึ่งเพราะอังคารมาเป็นลาภะแล้วมาเป็นนิดนะครับ ก็ถ้ามีเด็กเข้ามาคบหาก็ต้องระวังเรื่องการเงินด้วยประมาณนั้นนะครับ เพราะเสาตกอยู่ในเรือนของอริเนาะส่วนในเรื่องของ 1-4 ตกสุภาพเพราะคิดมากคิดเยอะเป็นพินทุบาททั้งคู่เลยมฤตยูก็ไปขยายเรื่องของความคิดวกวนวงเวียน กวนเรืออยู่ในอ่างนะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็กลายเป็นว่าคนลัคนากันในช่วงนี้คิดมากคิดเยอะเรื่องของการงานการเจรจาเออฉันจะได้เงินฉันจะได้อะไรมาไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็บอกว่า Save the day นะครับผมกัปตันมาเวลนั้นบอกว่าเธอเนี่ยเก่งกาจที่สุดละเนาะเธอเก่งกาจที่สุดเธอมีพลังที่แบบโอ้โหบางทีธานอสก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นเธอสามารถที่จะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะนั้น เธอจะไปกลัวอะไร เธอก็ไม่กลัวอะไรเนาะเขาเลยบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้เลยนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำไม่ได้คิดไม่ได้แค่คิดเฉยๆ นะครับประมาณนี้นะครับ ไปต่อที่ลัคนาตุลนะฝ่าบาทมาแล้วนะ Black Panther wear the crown with the honor นะสวมมงกุฎด้วยความซื่อสัตย์ลัคนาตุลเองเราบอกว่าโอ้โห14ตกอยู่ในเรือนมรณะ การงานก็แย่นะการเจรจาค้าขายก็เริ่มเข้ามาแย่แล้วนะครับผมในช่วงนี้ทนอีกนิดนึงถึง 15 มิถุนาเองนะมีคนบอกว่าไหนทำนายว่าตุลแย่เดี๋ยวจะดูว่าตุลไม่แย่เออมึงดูรู้หรือยังหรอว่าแย่ มาเถียงมันแย่งจริงก็บอกไม่มีงานเข้ามาเลยเนาะประมาณนั้นเพราะนั้นก็ไปทำอย่างอื่นไปทำแดนไกลอะไรประมาณนี้หรือมันมีเข้ามาแรกๆแล้วมันก็ซบเซาลงนะครับ140มีเกณฑ์จะตกงานได้นะแต่6ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะละอ่ะเราก็อาจจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการ ความสวยงามเนาะเพราะว่าผมเป็นราชาโชคในกัมมะทำส่วนในเรื่องของการขายที่ดิน แบบนี้ได้ไหมเนาะทำส่วนของเรื่องของความสวยงามทำเรื่องของการวางแผนงานวางแผนนะ การเงินและความรักประมาณนี้ส่วนอังคารมันเป็นอังคารนิดใช่ไหมทำช่วยเหลือเขาอาจจะไม่ได้เงินเนาะทำแล้วช่วยเหลือเขาไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นเลือกที่จะช่วยคนนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะถือว่าตอนนี้ไม่ดีสำหรับคนลัคนาตุลนะครับแต่เราก็ถูท้ายไปก่อนนะครับเหมือนกับ Black Panther เนี่ยเขาก็บอกว่า wear the crown with the honor เนาะก็คุณก็ต้องเหมือนกับมีการปกครองมีอำนาจในตัวแต่ว่ามงกุฎที่ลงมาเนี่ยนะอย่าให้รถทัวร์มาลงก็แล้วกันนะครับเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ของเรา อะไรเสียเราก็บอกว่าเสียอะไรผิดเราก็บอกว่าผิดไปประมาณนี้แล้วมงจะอยู่กับเรานานๆนะครับผมไปต่อที่ลัคนาพิจิกนะครับผมเราได้กับอเมริกันชาวเวสนะครับผมก็อยู่ในเรื่องของอะไรเอ่ยกัปตัน อยู่ในเรื่องของ Doctor Strange เนาะ Multiverse นะครับผม The best way is your way เนาะก็ the best way is your way ไงจบอ่ะ เพราะว่า1กับ4ตกอยู่ในเรื่องของปัตตานีโอ้ยดีดีเนาะการงานก็มาการเจรจาค้าขายก็มามันจะอยู่ก็มาขยายนะมันจะอยู่ก็เข้ามาขยายตรงพันธุคืองานต่างประเทศได้ไหมเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาเกี่ยวเรื่องของรากฐานของชีวิตได้ไหมได้36อ่ะ ดาวศุกร์ก็มาตกอยู่ในเรื่องของสุภะความสุขความเจริญเนาะการวางแผนการเงินความรักโอ้โหถือว่า1460ดีนะครับประมาณนี้เลยนะก็เขาบอกว่า the best way is your way นะครับอเมริกันชาเวสก็เขา อะไรเอ่ยเขาทะลุมิติได้ เพราะเมื่อเขาทะลุมิติได้เขาก็คือเหมือนกับทำตัวเองให้ฟรีอ่ะเนาะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่ามันเป็นพันธนาการของตัวเขาเองเขาเลือกที่จะทำเลือกที่จะหาหนทางที่ดีกับเขาได้เขาก็ว้าไปเนาะประมาณนั้นนะครับอ่ะลัคนาต่อไปคือลัคนาธนูนะครับผมลัคนาธนูเนี่ยเราบอกว่าอะไรครับลัคนาธนูนั้นเราบอกว่า อะไรเอ่ยเขาเป็นโลกิเนาะลัคนาธนูก็คือดาว พุธ ดาวอาทิตย์ก็ตกอยู่อริละอริเรื่องของคำพูดอริในเรื่องของการงานเนาะความเอาใจใส่ประมาณนี้แล้วศุกร์ก็มามรณะเรื่องของการเงินและความรักอีกโอ้โห ถือว่าแย่เลยนะดาว5ดวงเสียนะครับไปทำบุญเนาะเติมน้ำมันตะเกียงจุดไฟนะครับถวายหลอดไฟถวายค่า ไฟแล้วก็ดาวพุธก็ไปถวายน้ำดื่มน้ำปานะเนาะ ดาวศุกร์ก็มรณะหนูไม่มีเงินถวายค่ะ อ่ะไม่มีเงินถวายก็ไม่เป็นไรเนาะทำบุญตามสมควรกันแล้วกันไม่ต้องทำเยอะมากมายเดี๋ยวพระจะรวย เนาะสีกาก็ถวายซะเยอะเลยพระก็รวยไม่รู้เอาเงินไปไหนก็ไปแจกญาติโยม จริงปะวะ ก็ต้อง ตามนั้นแหละเดี๋ยวก็หาว่าเราอีก เนาะอ่ะศุกร์ตกมรณะการเงินความรักก็ตกมรณะนะครับ Care to discover your career purpose นะครับผมเขาบอกโลกิคือเจ้าแห่งการเสแสร้งเนาะเป็นเรื่องของการที่แบบสร้างภาพมายาเขาจะทำทุกอย่างโดยไม่ละอายที่จะแบบว่าทำประโยชน์ทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเขาเองนะเพราะฉะนั้นเขาสามารถจะสร้างภาพนู่นนี่นั่นได้ในเมื่อดาวที่ดาวพุธดาวศุกร์ตกอยู่ในอริและมรณะเนาะสร้างภาพจ้ะ ประมาณนั้นแหละ ส่วนฉันสวยและรวยมากเนาะจริงๆก็ไม่มีจะกินอ่ะลัคนาราศีมังกรเนาะลัคนามังกร เนาะดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของปุตตะเนาะก็แปลว่างานค่อยตามเข้ามาหรือว่าดูดีกับลูกน้องบริวารดาวพุธมาตกอยู่ปุตตะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเจอมนุษย์อยู่เข้าไปอีกก็ไม่พูดอะไรเลยทำแต่งานนะแต่ศุกร์ตกปัตตานีเนาะผัวหน้าตาดี มีผัวหน้าตาดีเข้ามา เนาะใช่หรือเปล่า มีการเงินและความรักเข้ามาในเรื่องของปัตตานีน่ะ ตัวเล็กๆหน้าตาดีขาวๆเนาะไปดูแล้วกันว่าใช่ป่ะเนาะโดมิโนนะ is I'm aware feeling lucky โดมิโนก็แปลว่ามันไม่ตายเลยจากเรื่องของเดดพูล2เนาะไม่ตายเดดพูล3จะมาแล้วนะจะมาลงกับ MCU เนาะ จะมีไซคอปมาด้วยเนาะมียีนเกย์ด้วยแล้วมีสตอมด้วยนะอย่าลืมนะวูล์ฟเวอรีนก็มาเนาะเดดพูล3อย่าลืมดูกัน เพจหนังแน่ๆว่ะ เนาะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรนะดาวศุกร์ตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วน ถือว่า I'm lucky โดมิโน lucky ไม่ตายแน่นอน นะถือว่าดาว146 ดีนะครับอ่ะไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีกุมลัคนากุมเนาะเขาบอกว่าเป็น Black Widow เนาะ Look twice left one นะครับ Black Widow เนี่ยเป็นสาวที่เป็น spy เพราะฉะนั้นนางจะทำอะไรนางจะต้องแบบว่ามองสองครั้ง นางจะต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานของนางทุกครั้งเนาะเพราะนางเป็น spy ไง ประมาณนั้นนะครับอ่ะลัคนากุมภ์เองเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธตกอยู่พันธุเนาะการขวนขวายหาในเรื่องของการค้าขาย เรื่องของการงาน เรื่องของการเป็นช้างเท้าหน้า เรื่องของการที่จะพูดกับคนในครอบครัวเนาะการขายค้าขายที่ดินได้ไหมได้นะครับ แต่อาจจะขายไม่ค่อย ได้เงินมากมาย อาจจะแบบขาดทุนกำไรได้ไหม เพราะศุกร์ราชาโชคตกอยู่ในเรือนของอรินั่นเองเนาะบางทีขายเยอะสูงเกินไปราคาที่ตั้งไว้สูงเกินไปลองลงมานิดหนึ่ง หรือไม่ก็แถมแถมฟรีไปเลยนะรับรองโอเคนะเพราะฉะนั้น look twice left one นะครับ Black Widow ตอบว่าในเรื่องของการที่จะทำนู่นทำนี่ทำสัญญาข้อตกลงอ่ะมีโอกาสทำแต่เรื่องของการเงินและความรักอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะลัคนาต่อไปคือลัคนามีนนะครับลัคนามีนเองดาว อาทิตย์ดาวพุธไปตกสัชชะการออกไปกับกวนเพื่อนคนรอบข้าง ดาวศุกร์ตกปุตตะตั้งความหวังอะไรไว้ เรื่องของการวางแผนเรื่องของการเป็นที่ปรึกษากับเรื่องของบริวาร หรือการจะมีความรักมีการเงินเข้ามา ถือว่าดาวไม่เสียหายอะไรนะครับฮอกอายบอกว่า ready steady go นะเพราะฉะนั้นฮอกอายจะยิงธนูก็ยิงเลย ตั้งปัญหาไม่ใช่ตั้งปัญหาตั้งเป้าหมายไว้ ว่าจะทำอะไรใช่ป่ะก็ยิงไป ก็ทำไปให้มันสำเร็จนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะทำกับคนรอบข้าง หรือว่าจะทำกับบริวารเนาะก็ถือว่าคนลัคนามีนเองนั้น ตั้งใจแล้วต้องทำให้ได้นะลัคนาสุดท้ายคือลัคนาเมษนะ The Iron Man นะครับผม What are you really protecting เนาะเขาบอกว่าดาว1ดาว4ตกอยู่ในเรือนของกดุมภะเนาะการวางแผนเรื่องหน้าใหญ่ใจโต เรื่องของการค้าขาย เรื่องของมีการมีใช้กับคำพูดต่างๆนานาศุกร์ตกอยู่ในเรือนของพันธุความรักเนาะขวนขวายหาความรักขวนขวายหาเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีการค้าขายในเรื่องของที่ดินได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าคล้ายๆกับคนลัคนา มีนเหมือนกันนะครับเมษก็คล้ายๆกันเพราะ1 4มาเป็นกดุมภะไงการทำสัญญาก็ตกลง 6 ก็ไปอยู่ในเรื่องของพันธุการตกแต่งบ้านใหม่อย่างเงี้ยได้ไหมได้เนาะเพราะฉะนั้น Iron Man บอกว่า what are you really protecting เนาะมันก็คือลักษณะที่เรียกว่า Iron Man เนี่ยตายใช่ป่ะ <laughs> สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห คือ เป็นหน้าแรกของจักรวาลมาเวลเลยเนาะ ก็บอกว่าเขาเองเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางครั้งเกราะที่เขาใส่เนี่ยมันหลุดเกราะที่เขาใส่เนี่ยมันไม่สามารถปกป้องตัวเขาได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะปกป้องอะไร แล้วในสิ่งนั้นน่ะสิ่งที่ปกป้องเนี่ยมันมีคุณค่าสำหรับคุณหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายของ ดาวในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันแล้วก็สวัสดีครับ